สวัสดีครับ มาดูกระเดื่อง MTX กันเลย มีท่านหนึ่งขอดูว่ามันทำงานหรือว่ามันอยู่ยังไงจับตรงไหนแบบไหนนะครับ เพราะเขาไม่เข้าใจ ก็นี่เป็นโครง MTX นะครับ โครง MTX นะครับ เอาแต่โครงนะ เอาแต่โครง โครงนี้เป็นโครงของผมเองที่มันมีอยู่ ผมไปยืดออกไปนิ้วหนึ่งเพื่อจะวาง มีแผนจะวางเครื่อง NSR ก็เลยยืดดูนะครับว่าเป็นโครง MTX นะ แต่ว่าไอ้ชุดท้ายถูกตัดออกนะครับ ถ้าไปเอาไอ้ MTX ที่ใช้งานอยู่มาดูก็คงจะถ่ายกันกลับหัวกลับหางมุดนู่นมุดนี่มันก็จะไม่เข้าใจนะ อันนี้คือโครง MTX เลยนะครับ โครงแท้ๆของ MTX เลย อ่ะมาดูกันนะครับ นี่ใส่สวิงอาร์มเข้าไปแล้วนะครับ สวิงอาร์ม MTX ใส่เข้าไปแล้ว นี่คือกระเดื่อง นะฮะกระเดื่องเขาก็เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหม เป็นสองชุดเป็นสองชุดนะครับ นี่ชุดนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ คว่ำลงไปนะครับ จับอยู่ที่สวิงอาร์มนะครับ คว่ำอย่างนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่ง เห็นไหมฮะอีกชุดหนึ่งชุดล่างเห็นไหม เนี่ยชุดล่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จับเข้าที่โครงนะครับ จับเข้าที่โครงนะครับ อย่างนี้นะ มองออกนะครับ จับเข้าที่โครง แล้ว โช้ค นะครับ นี่คือโช้คหลัง MTX นะครับ โช้คหลังตัวนี้ จะใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ใส่ตรง ที่มันขึ้นมาเนี่ยใส่เข้าตรงนี้นะครับโช้คหลังเข้าตรงนี้นะครับ ท่อนบนของโช้คหลังก็จะขึ้นมาจับ ที่ใต้นี้นะครับ มีหูอยู่ นี่นะครับ นะ โอเคนะ เข้าใจนะครับ ดูใหม่นะ เขาจะคว่ำนะครับ เวลาใส่นะครับ เวลาใส่ เขาจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เวลาทำงานก็คือตัวนี้จะยึดอยู่ที่โครง ยึดอยู่ที่โครง พอมีการกระแทกขึ้น ตรงนี้ก็จะไปดันนะครับจะไปดัน โช้คลักษณะนี้ช่วงล่างช่วงหลังลักษณะนี้จะทำให้เกิดความนิ่มนะครับ จะทำให้นิ่มนิ่มขึ้นกว่าตรงๆเลย เพราะมีกระเดื่องเนี่ย ที่ใช้กระเดื่องก็ เห็นเป็น MTX นะครับ MTX แล้วก็ถ้าเป็นรถสปอร์ตก็จะเป็นพวก KR นะครับ เป็น KR เป็น Victor นะครับ ที่ใช้กระเดื่องนะ KR Victor ใช้กระเดื่อง MTX นี่เป็นวิบากนี่ใช้กระเดื่อง ส่วนสายวิบากรุ่นเดียวกันนี่กระเดื่องนี่น่าจะผมก็เห็นแต่ MTX นี่แหละ นะครับ ถ้าเป็น DT นู่นก็จะเป็นโช้คอีกแบบหนึ่งยืดโช้คชักยาวๆ นอนๆ นิ่มๆ ดีครับของ DT นะโอเคนะครับ เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจยังไงตรงไหนก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะอันนี้ของ MTX นะครับ ระบบกระเดื่องนะครับ